ส่องด่วน ภาพถ่ายล่าสุดของอีโดยอนในกรมทหารหลังได้รับการเผยแพร่อย่างเป็นทางการแล้ว ด้านชาวเน็ตตกใจชื่อจริงของอีโดยอนจนพากันอึ้งทั้งโลกออนไลน์ ท็อปสตาร์ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็เป็นดาวเสมอ ไม่เว้นแม้แต่ในกรมทหารเพราะหลังจากที่อีโดยอน ลี ดูยุน เข้ากรมไปได้ไม่นานแฟนๆหลายคนต่างก็เฝ้ารอภาพถ่ายของเขา กระทั่งล่าสุด ได้มีการเผยแพร่ภาพหลังเข้ากรมของโดยอนเป็นครั้งแรก งานนี้เซอร์ไพรส์เพราะไม่ว่าลุคไหนก็ยังหล่อ ก่อนมีคนสังเกตเห็นชื่อจริงอีโดยอน งานนี้หลายคนถึงกับเอ่ยปากว่าคาดไม่ถึง ตลอดชีวิตการทำงานในวงการบันเทิง อีโดยอนได้แสดงให้เห็นความหลากหลายของเขา ในฐานะนักแสดงในซีรีส์เกาหลียอดนิยมหลายเรื่อง อาทิ 18 Again Sweet Home The Good Bad Mother และเรื่องดังระดับโลก The Glory ทว่าเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ได้มีการเปิดเผยว่าอีโดยอนจะเข้ากรม โดยต้นสังกัดของเขายืนยันว่าโดยอนจะเริ่มรับราชการในวันที่ 14 สิงหาคม ซึ่งโดยอนได้ตัดสินใจเข้ากรมแบบเงียบๆ โดยปราศจากการเลี้ยงอำลาใดๆ อีโดยอนจะเข้ากรมในวันที่ 14 เพื่อรับการฝึกขั้นพื้นฐานที่ศูนย์รับสมัครแห่งใหม่ จากนั้นจึงเสร็จสิ้นการรับราชการทหาร โดยเป็นส่วนหนึ่งของวงดนตรีทหารสำหรับชาวเกาหลี กองทัพอากาศ เขาจะไม่จัดงานใดๆในวันเกณฑ์ทหาร และเนื่องจากพิธีเกณฑ์ทหารเกี่ยวข้องกับเวลาและพื้นที่ ซึ่งเตรียมไว้สำหรับผู้รับสมัครใหม่ทุกคนและครอบครัวของพวกเขา เราจึงขอให้แฟนๆ กรุณาอย่าไปเยี่ยมชมที่ฐานทัพ Your Entertainment ผ่าน OSEN กระทั่งในวันที่ 30 สิงหาคมภาพถ่ายอย่างเป็นทางการของอีโดยอนในชุดเครื่องแบบทหาร ได้ถูกเปิดเผยออกมาเป็นครั้งแรก ซึ่งภาพเซตแรกเป็นภาพหน้านิ่ง ในขณะที่อีกภาพเผยให้เห็นรอยยิ้มของเขา โดยมีเพื่อนทหารโพสท่าชี้ไปที่อีโดยอนอย่างพร้อมเพรียง ด้านชาวเน็ตหลายคนได้เพ่งมองชื่อตรงป้ายบนหน้าอกของหนุ่มอีโดยอน ก่อนที่หลายคนจะรู้สึกแปลกใจ ที่พวกเขาหลงลืมไปว่าอีโดยอนเป็นเพียง stage name ที่ใช้ในการแสดงเท่านั้น เพราะชีวิตจริงพระเอกหนุ่มมีชื่อว่า อิมดงยอน ลิมดงยุน ต่างหาก